สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่
เดี๋ยวน้ำยังไม่มาน้ำยังไม่มาข้าวปุ้นยังไม่มา
ร้านข้าวปุ้นแจ่วขิงที่นครหลวงเวียงจันทน์นะอันนี้สวัสดีครับ
พี่ติดไข่พี่
สบายดีครับ
ติดไข่พี่มานั่งนี้เนี่ย
ไม่ตีไม่ตีไม่ตี <laughs> อันนี้คืออย่างนี้
อันนี้คือปลาแดก
อ่ะปลาแดก
โดย
คือปลาร้า
แม่น
<laughs> ปลาแดกคืออะไรพี่ <laughs> ปลาร้า
แม่น
เออเอา
ปลาแดกแปลว่าปลาร้า
ไหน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  อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ส้มผัก อันนี้ถั่วงอก อันนี้ข้าวปุ้นแจ่วอันนี้แม่นน้ำแจ่วขิงเราตำผสมกับมะเผ็ด
แจ่วขิง
โดยอันนี้มันถั่วเน่า
ถั่วเน่า
โดย
เราจะกินได้ไหมนั่นน่ะถั่วเน่านะขอดูหน่อยถั่วเน่าอ๋อนี่เหรอ แล้วอันนี้คือ หนึ่งจานเหรอหรือว่าผสมอย่างละนิดอย่างละหน่อย
อันนี้ โดยผสมกันอย่างละน้อย
เฮ้ยมีนี่สาวเวียดนามมาแล้วนี่กำลังมา อันนี้คนเวียดนามหรือคนลาว เจ้าสบายดีผู้สาว
สบาย
ทำไมหน้าเป็นสิวเยอะจังเลย <laughs> เป็นไงคิดมากอะเครียดบ่เป็นสิว นี่มีนี่ด้วยนี่
อันกินเผ็ดบ่
กินยังไง
เอาเผ็ด
อ๋อคล้ายๆเฝอดิงั้นน่ะ
เอาคนกลางไว้เอา
ใช่ไหม
เอ้ยคนละถ้วยนะเรา
เอออุ้ยนี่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 ดูดิ เฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะข้าวปุ้นข้าวปุ้นอันนี้คือข้าวปุ้นใช่ไหม
แม่นแล้ว
เออ
อันนี้หัวไก่
หัวไก่เออเขาเรียกหัวไก่
แล้วไก่
หัวไก่
เออ
หัวไก่
ใช่
อะไรหัวไก่ สีขาว อืม อ๋อแบบนี้เหรอ
ไม่ต้องเค็มเลย
ไม่ต้องเค็ม <laughs> พูดได้พูดได้แหม <laughs> อันนี้คืออะไร
ผงชูรส ผงนัว
แป้งนัว
แป้งนัว
เฮ้ยแป้งนัวไม่ใส่ไม่ได้เหรอ
ใส่บ่ใส่ก็ได้
ได้ เฮ้ย
เฮ้ยใส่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 ถ้าใส่หลายถ้าใส่หลายเป็นยังไง ถ้าใส่หลายเป็นยังไง
ดึกใส่รถบุ๊บ
ถ้าใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
แซ่บน้อยอ๋ออันนี้อะไร
พอดี
น้ำตาล
ตาเหรอนิดเดียว
น้ำตาล
เอาหน่อยหนึ่ง
โอ
เออไม่เออ
้ ดูดิ มีผักด้วยนะผักแก้วนี่
ดูไว้นะอย่าเราทำกันเอง อย่างเงี้ยเออ
แมงวันไม่เอาไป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 
เหรอวะ
<laughs> แมงวันมา ปกติเคยบริการแบบนี้ไหมพอพี่ๆเข้ามาแล้วก็เลยยุ่งยากนิดนึง
เอ้ยมีแต่คนลาวกินไงไอเราคนไทยเราไม่เคยทำ
จริงเหรออ๋อ พอดีผู้กำกับหนังมาวันนี้นะก็เลย <laughs> ห้ามพูด <laughs> เอา อย่างเงี้ยเหรอ
โดย
เอออ่ะ ตะเกียบมาตะเกียบมาลองชิมน้ำก่อนชิมน้ำ เออลองชิมน้ำดู ชิมน้ำดู อ๋อแบบนี้เหรอ
ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ใส่ผักใส่
จะถามหัวก่อน
เอาแล้วนี่เนื้อปลาด้วยเหรอไม่เกี่ยว
ใช่ปลาใส่
เออเออ
ปลาใส่ด้วยเอาเนื้อปลาใส่ด้วย ใช่จำได้
เป็นการทำที่ยากมาก
มักน้ำลายก็ใส่น้ำลายก็ได้
เฮ้ยเมื่อวานกินแล้วไม่ใช่เหรอที่เขื่อนอะไรนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เนื้อปลาใส่
เออ เออ อุ้ย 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 สดแน่เลยเนี่ย
สดดิ
เนื้อสด เนื้อสด
ใส่อย่างงี้
นี่ นี่น่ากินมากเลยอะ กินด้วยกันไหม กินข้าวแล้วบ่เจ้า
เสร็จเรียบร้อย
เออ เออ นี่แบบนี้ใช่ไหม โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ อันนี้คือเขาเรียกว่าข้าวปุ้นแจ่วขิง ข้าวปุ้นแจ่วขิง แล้วขิงไม่เห็นมีอ่ะ ไหนขิงอ่ะ อันนี้ใช่ไหม อ๋อ แจ่วขิงคือตัวนี้ นี่ แจ่วขิงคืออันนี้ เออ แจ่วขิง โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ